ปิดการขายอสังหาด้วยสิ่งที่คุณไม่ควรพูด ในการขายนะครับเคล็ดลับมันก็มีเรื่องที่คุณไม่สมควรจะพูดเช่นกัน อะไรบ้างที่คุณไม่สมควรพูดแล้วถ้าพูดมันจะทำให้คุณนั้นปิดการขายไม่ได้ เรื่องแรกครับ เรื่องโกหก เรื่องโกหกที่คุณทำขึ้นมาว่าที่ตรงนี้ดีไม่มีปัญหาอะไรทำโรงงานได้ใช้อย่างงู้นอย่างนี้ดี เรื่องโกหกอย่าพูด เรื่องโกหกมันจะทำให้อาชีพของคุณนั้นจบสิ้นไปอย่างรวดเร็ว เรื่องที่ 2 คือเรื่องที่คุณยังไม่รู้ชัดๆว่ามันคืออะไร อย่าเพิ่งพูด หากคุณยังไม่แน่ใจว่าสิ่งที่คุณกำลังจะพูดกับคนอื่น ว่าอสังหาหรือทรัพย์สินที่คุณจะขายนั้น มันมีรายละเอียดและมีประโยชน์กับเขาตรงไหนบ้าง เช่น เรื่องของตัวบทกฎหมาย อย่างเงี้ยเป็นต้น คุณควรที่จะเช็คแล้วก็ตรวจสอบแล้วค่อยบอกกับลูกค้า ไม่รู้ก็บอกไม่รู้ เพียงแค่บอกว่าไม่รู้เดี๋ยวผมตรวจสอบให้ แบบนี้น่ารักกว่า 2 เรื่องนี้ถ้าคุณไม่พูดจะทำให้คุณนั้นปิดการขายอสังหาได้ดียิ่งยิ่งขึ้นในระยะทั้งสั้นกลางและยาว หากคอนเทนต์นี้ดีมีประโยชน์ก็หวังว่าคุณนั้นจะปิดการขายได้ปังๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากติดตามเกี่ยวเรื่องของการลงทุนอสังหา การตลาด การขายออกแบบก่อสร้าง ทรัพย์สินทุกประเภทที่คุณเอาไปใช้ทำโรงงานทำธุรกิจต่อให้มีกำไรเพิ่มพูนยิ่งขึ้น ติดต่อผมและทีมงานมาแล้วครับ วันนี้ขอบคุณครับ